นี่ก็ต้องไป เราจะทิ้งสองคนนี้ไว้ที่น้ำตก ดีไหม ปล่อยให้อยู่ในนี้ อ๋อ เป็นยังไงบ้าง bye bye นะเราลากันตรงนี้
หนาวหนาวไหม
อ่ะดีไหมดีไหมอ้าวว่ายข้ามมานี่พูดเล่นไม่ได้ทิ้งไว้หรอก
ถ่ายกลับนี้
อ๋อถ่ายกลับโอ้สวยมากครับ โอเคมาตามมาเลย ตามให้ทันเรือ ตามมาจอภู โอ้สวยมาก
หนาวหนาว
เอาจะทันไหมเนี่ย เดี๋ยวปล่อยทิ้งไว้ตรงนี้จริงๆโอ้โหครับท่านผู้ชมสวยมาก อ่ะนี่ท่าเรือธรรมชาติ อ่ะเราได้ช่วย คนตกน้ำ รอดชีวิตสองนายนะครับมาตกมาตกน้ำอยู่แถวนี้ <laughs> เนาะเออเรามาช่วยท่านนะครับ
เอาครับ
เป็นไงหนาวไหม
หนาวครับ
โอ้น้ำโคตรเย็น
ฮะ
น้ำโคตรเย็นเลย
หนาว
น้ำเย็นเลยใช่ไหม
ใช่มันเป็นน้ำจากหินไง
เออเป็นน้ำจากหิน เอาเป็นว่าอย่างน้อยคุณก็ได้สัมผัสธรรมชาติที่มันสดชื่นมากเลยเหมือนน้ำแข็งเหมือนน้ำแข็งละลายเลยใช่ไหม
เนื้อเนื้อ เนื้อน้ำแข็ง เนื้อน้ำแข็งเลยอะ ครับ
โอ้เอาเป็นว่านะโชคดีถือว่าโชคดีล่ะเนี่ยอยู่ มาได้สัมผัสธรรมชาติที่มันสวยงามมากบริเวณนี้ นะครับมันคงไม่มีที่ไหนที่สวยกว่านี้อีกแล้วนะ ตั้งแต่เคยเห็นมาในประเทศไทยเนี่ย พูดถึงในแง่ของธรรมชาตินะครับ สวยมากโอ้โหหินข้างบนไม่ต้องพูดถึงครับมันสวยมากหินงอกหินย้อย ขอเช็ดหน้ากวาดก่อน นี่ครับโอ้ ธรรมชาติสร้างสรรค์ไว้อย่างวิจิตรบรรจง งดงามมาก มันเป็นระยะทางประมาณกี่ร้อยเมตรเนี่ยที่มันเป็นหน้าผาแบบนี้ฮะ
ข้างหน้า ตลอดทางเลย
ตลอดทางเลย หลายร้อยเมตรอ่ะ เนี่ยแล้วมันเป็นที่มันเป็นหินงอกหินย้อยเป็นชวากโพรงหินน้ำตกไหลหยดย้อยเฟิร์นมอสไลเคนตะไคร่น้ำเอ่อแล้วก็ เอ่อ ต้นไม้บอนสีสายน้ำน้ำตกหยด ดูดิหินงอกหินย้อยเนี่ยเต็มไปหมดเลยแล้วก็เอ่อเป็นชวากวุ้งเวิงแล้วก็มีทิวไม้นะครับก็เรียกว่ามันเป็นธรรมชาติที่
นี่ครับข้างหน้ามีชุดราตรีด้วยนะ
ครบ สมบูรณ์ข้างหน้ามีชุดราตรีอะไรล่ะ
นี่นี่ข้างบนเนี่ยตรงที่กิ่งไม้ติดอยู่เนี่ย
อ๋อที่กิ่งไม้ติดอยู่เนี่ยเหรอ
ครับนี่นะ
เรียกว่าชุดราตรีเพราะว่าโอ้มันเหมือนผู้หญิงแต่งชุดราตรีเหรอ
ครับ
ใช่เออจริงด้วยคุณช่างจินตนาการ คือคนมาก็จินตนาการกันไปเรื่อยนะครับก็เหมือนจริงๆด้วยแหละมามี รากไม้ รากใส่ <coughs> บรรยายจนเสียงแหบ ไอด้วยต่างหาก นี่นะครับเนี่ยโอ้มันสวยจริงๆอะครับเนี่ย ก็ นะครับด้านนี้ก็นะสวยมากเป็นภาพเหมือนจิตรกรรม ปูนปั้นเออที่ เทวดามาปั้นไว้นะเนี่ย เป็นรูปอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลยสวยมาก โอ้ยรากไม้นี่มันโดนเอ่อน้ำเซาะซะจนสวยงามเลยเนาะ ดูดิ มันมันจัดระเบียบของมันไปทางทิศทางเดียวกัน ตามแรงน้ำ นี่ทางด้านขวาก็เช่นเดียวกัน ในท้ายเคยล่องเรือไปไกลสุดขนาดไหนเนี่ย
กิโลเลยครับ
ทีลอเล
ครับ
ไปถึงทีลอเลนี่อีกกี่กิโลอ่ะ
ใช้เวลาก็ ห้าชั่วโมงครับ
ห้าชั่วโมง
ครับ
จากจากเลยจากทีลอซูไปอีกกี่ชั่วโมงนะ
สอง
สองชั่วโมง
สามชั่วโมง
สามชั่วโมงเออต่อไปมันมีความแตกต่างจากช่วงนี้ยังไงบ้าง
จากนี่ที่ไหนฮะ
ต่อจากตรงนี้ไปอ่ะเมื่อหมายความว่าไปทีลอเลมันจะมีความแตกต่างจากช่วงบนยังไงบ้าง
จากจากนี้ไม่มีแล้วพอเขาไม่ให้ไปเพราะถึงถ้าถึงท่าเรือก็จบแล้วครับผ่านเลือดอ่ะ
อ๋อ
ถ้าเราจะไปล่องทีโรเลก็ต้อง มันมีท่าเรือไอหมู่บ้านปลาทะครับผม
อ๋อไปต้องไปลงที่หมู่บ้านปาลาทะ
ครับแล้วล่องยาวเลยถึงทีโรเลนะครับ
อ๋อช่วงนั้นธรรมชาติสวยแบบนี้ไหม
สวยครับ
สวยกว่านี้หรือสวยแบบนี้
สวยกว่านี้อีกครับ
โอ้สวยกว่านี้อีกเหรอคุณพูดให้พี่อยากไปอีกเออ
แต่มันต้องเดินป่าหนึ่งวันนะฮะโอ้โห
โอ้ต้องเดินป่าหนึ่งโอ้นะทรายนะมันถูกน้ำเซาะเห็นไหมนะเหมือนเหมือน
เดินกลับหนึ่งวัน
โอ้ ตรงนี้ครับสวยมาก
ระยะเส้นทางก็ยี่สิบกิโล
มันเป็นหน้าผาที่ สวยงามเป็นระยะทางยาวทีเดียว โดยเฉพาะมันมีสายน้ำหยดมาตลอดเวลา เวลาหน้าฝนเราก็จะไม่เห็นน้ำหยดแบบนี้ใช่ไหมเพราะว่าน้ำมัน
ไม่มีครับ
น้ำมันท่วมหมด
ครับ
โอ้ เพราะนั้นการมาล่องแม่กลองนี่มันควรต้องมามาหน้าแล้งอย่างนี้แหละ เพราะว่าหน้าฝนเราก็จะไม่ได้เห็นน้ำตกหน้าผาแบบนี้
ครับมันมันก็เห็นครับ
แล้วแล้วก็มาหยุด เห็นไหม
เห็นฮะ
เห็นเหรอ
เพราะหน้าฝนนี่น้ำตกจะเยอะ
อ๋อใช่น้ำฝนน้ำตกจะเยอะแต่ว่าหน้าผามันก็จะไม่ค่อยสูงเท่านี้ใช่ไหม
ครับ
เออเราก็จะได้เห็นชวากใต้น้ำตกไง เออ
น้ำตกที่เราสูงก็จะเยอะ มันใหญ่เลยครับเดี๋ยวนี้มันเล็กไปแล้ว
อืม
ครับ
คือตอนนี้น้ำตกทีลอซูก็กลายเป็นม่านเล็กไปแล้วไม่ใช่ม่านใหญ่
ใช่ครับมันมันมันค่อยสวยตั้งแต่แล้วครับ
อืม อ๋อไม่ค่อยสวยเท่าตอนหน้าฝนเหรอ
ครับตอนหน้าฝนนี่น้ำถึงแม้ว่าจะขุ่นก็มันก็สวยอยู่ครับ
อ่า เออแต่หน้าฝนน้ำมันขุ่นตอนนี้น้ำมัน
แต่ถ้ามันอยากให้สวยจริงๆก็ต้องมาโน่นครับเดือนที่เดือนสิบเอ็ดฮะ
เดือนสิบเอ็ดจะสวยที่สุดใช่ไหมอ่าโอเค
ครับผม ม่านน้ำยังจะใหญ่อยู่ครับ
ครับ
ใน
ถ้าถึงมกรากุมภานี่ก็มันจะเลิก
แรงละ
แรงขึ้นฮะ
แรงละโอเค
ใน มึงทาย